วิธีเปิดผู้ติดตามใน Facebook ให้คนอื่นเห็นนะครับว่าเรามีผู้ติดตามใน Facebook เท่าไหร่ มาดูขั้นตอนล่าสุดกันเลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้า Facebook กดขีด3ขีดทางด้านขวาบน ต่อไปกดฟันเฟืองการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ในหน้าต่อไปนะครับ ให้เลื่อนหน้าจอลงมาข้างล่าง และกดเมนูผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะ ต่อไปนะครับ ให้เรามาเลือกส่วนนี้ให้เป็นสาธารณะกดเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อเลือกสาธารณะเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีข้อมูลด้านล่างปรากฏขึ้นมาแบบนี้ ตรงนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าอยากให้ใครบ้างที่เห็นผู้ติดตามบน Facebook ของเรา ถ้าเลือกเป็นสาธารณะทุกคนนะครับที่เล่น Facebook จะเห็นว่า Facebook ของเรามีผู้ติดตามเท่าไหร่ แต่ถ้าเลือกตรงนี้เป็นเพื่อนก็จะมีเฉพาะเพื่อนเท่านั้นเนาะที่เห็นว่าผู้ติดตามใน Facebook ของเรามีจำนวนเท่าไหร่ จากตัวอย่างนะครับผมเลือกไปที่สาธารณะแล้วกันนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดย้อนกลับในหน้านี้ กดย้อนกลับอีกหนึ่งที่ เมื่อมาถึงในหน้านี้ให้เรากดชื่อ Facebook ของเราตรงนี้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราเนาะ ก็ลองมาเช็คดูนะครับว่าบนหน้าโปรไฟล์ของเราจำนวนผู้ติดตามขึ้นแสดงผลแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ขึ้นนะครับ ให้เลื่อนลงมา และกดไปที่เมนู แก้ไขรายละเอียดสาธารณะ จากนั้นนะครับให้เลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่าง และมาดูในส่วนของรายละเอียดให้กดเพิ่มตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เลื่อนลงมาข้างล่าง และมากดเปิดในส่วนของผู้ติดตามตรงนี้นะครับ เมื่อเปิดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดบันทึก จากนั้นนะครับมันจะย้อนกลับมาที่หน้าของแก้ไขโปรไฟล์เนาะให้เรากดย้อนกลับ และมาอยู่บนหน้าโปรไฟล์ Facebook เมื่ออยู่บนหน้าโปรไฟล์แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆดึงหน้าจอ Facebook ลงมาแบบนี้เนาะโอเคครับ เมื่อดึงลงมาแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับเลื่อนลงมาดูนะว่าผู้ติดตามมันขึ้นแสดงผลบนหน้าโปรไฟล์ Facebook แล้วหรือยัง ถ้าขึ้นแล้วนะครับ ก็แปลว่าตอนนี้เราเปิดผู้ติดตามใน Facebook และนำผู้ติดตามมาแสดงผลบนหน้าโปรไฟล์ Facebook เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากทำนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลยครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ